You're here. There's nothing I fear, and I know that my heart will go on. We'll stay
เอาครับกลับมาอีกแล้วครับ ขอโทษครับที่หยุดไป นะครับพอดีมันในนี่ กดเวลากดมันกดค้างอย่างเงี้ย มันไม่ได้ ผมมันทำไม่ทันมันต้องงี้ กด วางวางเนี่ยยังพอได้ เนื้อสเต็กเราได้แล้วนะครับขอโทษนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันกำลังย่าง มันคงก็ไม่อยากจะดูหรอกเนาะ เอานะ กดที่เดียวมันไปเลย เดี๋ยวตอนนี้ผมปรับเป็นของญี่ปุ่นนะครับ มา ไป เดี๋ยว ดาบโอ้อยู่ไหน เดี๋ยวผมจะไปบวกครับ ถูกสลัก เอาบ้านก่อน ไม่พร้อม โอ้โหตัวนี้กูมากูเข้าเลย ผมนี่เข้าเลยครับ ยงพี่อึ้งไปเลยยง ยงอย่าทำพี่อย่างนี้ยง เราก็รู้จักกันมานานอะในมุมเราก็รู้จักกันมานานนะ เรารู้ว่าแกเป็นคนยังไงอะ แล้วแกทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ กูรู้แล้วแฟนมึงคือใครอะ พี่ครับพี่เป็ดครับ พี่ครับอยากขโมยบล็อกของผมนะครับ พี่ ไอ้ของปวดไม่จัดปาร์ตี้กันยังไง น่าเธอ นี่ หิวผมก็ปรับเป็นของญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนี้ครับ โบราณ เดี๋ยวผมจะเผากระจกกันดีกว่า เดี๋ยวผมเห็น ไม่ได้อีกหินไม่พอ มันก็ลองรอ แสงเริ่มอะ โตแล้ว ไม่ได้ สนุกกันมาไป เฮ้ย เดี๋ยวเคลียร์ไอ้ตัวยากก่อนครับ น้องเขียว แกะ ไม่โชคดีอะไรอย่างนี้แม่งแกะเจอกับไอ้ creeper อีก อ๋อ แกะอยู่นู่น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปรับเกือบหมดแล้ว โอ้ยแม่งแหลกอ่ะตีแกะไม่ได้เลย ถ้าเป็น 1.8 นะครับ เราฆ่าแกะเสร็จปุ๊บ มันก็มีดรอปเนื้อให้ด้วย ดีมาก แต่อันนี้ผมโหลดมา 1.5.2 นะครับ โทษนะครับ ที่ไม่ได้ทำตามน่าสนใจของท่านผู้ชม ความจริงอะผมโหลดได้ แต่ว่าอีกคนนึงอะตอนแรกเขาจะกำลังจะมาแคสกับผม แล้วมันก็ไป มันบอกจากดีๆเลยอยู่แคสด้วยอยู่แคส นู่น ไปแคสเกมอื่น มันได้ยินเสียงเนาะ คิดว่าได้ยินเสียงเหรอวะ เห็นท่าแล้วเราต้องปลูกข้าวแถวนี้ ตรงนี้แหละ แล้วก็เคลียร์ก่อนเลย โชคดีมากครับ ไปเจอเหล็ก แค่ก้อนเดียว ไม่เอามา มาอยู่ใต้น้ำอีก เอาครับ ถ้าเราอยู่ใต้น้ำไปนานขึ้นนะครับ เห็นท่าแล้วเราต้องกินสเต็กครับ พวกเรื่องหินอันนี้มันมีประโยชน์มากครับ ถ้าเราดูดีๆมันอาจจะมีเหล็ก หรือถ่าน ไม่แน่โชคดีจัดเพชร แต่คุณจะไม่มีหรอกนะ ครับถ้าผ่านเกมนี้ได้ คุณว่าจะทำได้กี่ part คนอย่างผมอะ แหลกเลย บอกเลยถ้าผมถึง100 subscribe เมื่อไหร่ผมเต้นอะ ถ่ายคลิปเต้นอะ ผมทำจริงด้วย แต่เรื่องปิดหน้าผมขอปิดนะครับเพราะว่า อาย ไม่มีคนรู้จักมาดูผมอีกอุ้ยจบเลยนะ เอาเล่นแหละ บอกมาใต้คลิปนะครับว่าจะให้ผมทำอะไรถ้าครบ100 subscribe เล่นน้ำเย็นห้ามเอาพวกสื่อลามกเด็ดขาดนะครับ เอามาสัก58บวกนะครับ เอาคนอย่างผมทำได้ผมอายุประมาณ14อ่ะ14เล่นน้ำแข็งเอาน้ำแข็งราดหัวยังได้ครับ เล่นได้ เล่นไอปักเก็ตยังได้ผมก็จะทำอยู่ นะครับ ไปทำเตียงก่อน คุณน้องผมขัดเองไม่ได้บอกเลย ก็ตื่นทีนึงก็เที่ยงอ่ะ ดีกว่านี่ นะครับ นี่ก็มีทุ่งหญ้าอย่างเลย ได้หาเมล็ด ก็คนดูประมาณสัก ประมาณเอา100ก็ได้150อ่ะ ผมก็จะทำคลิปเหมือนเดิม นะครับ ได้มาแล้วมาแล้ว ตีหญ้าครับจะได้ เกมนี้มันจะไม่สมจริงตรงที่ตีหญ้าได้ข้าวสาลี เข้าใจไหม ปกติตีหญ้าก็ได้แกะมันหญ้าใช่ปะ แต่นี้ตีข้าวได้เม็ดข้าวสาลี ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ บอกเลย มันจะ ตกใจคิดว่าตัวอะไรงอ พวกกับว่า อาจารย์เขาชอบ ว่าควายไอ้ควายอะไรอย่างนี้คืออย่าว่ากลับนะครับมันชมเรา หมายความว่าเราไอ้นี่ครับ เราว่า ทนทาน ไม่โง่ อดทน นะครับ ความจริงควายเป็นประโยชน์กับมนุษย์นะครับก็คือควายเมื่อก่อนนะเราไม่มีเครื่องยนต์นะครับเราต้องใช้ นี่ ควายในการ ไถนานะครับ ถ้าใครเรียนป.1 ก็จะรู้นะครับแต่ผมสอเสือเองอยากจะพูดนะครับ บ้านแบบว่า แม่ หน้าตาเหมือนคนเล่นเลยถุยครับ จะปลุกข้าวก่อน มันดินมา ไม่รู้จะพอเปล่า นะครับบ้านใครอยู่ใกล้วัดหลวงหรือว่า เคยมาเล่นเกมร้านป้าแขกนะครับร้านป้าแขก ร้านเกมตรง ไหน วัดหลวงสายยิปติ่มนะครับ พวกอยู่โคตรสำโรงนะครับ ก็ช่วยอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ ปกติผมก็ไปเล่นร้านนั้นนะครับ นะ โอ้ย ลืมทำไอ้นี่เลยครับ นี่ครับ คนดีครับมาได้บุญเยอะครับเนี่ยครับ ถุย ผมมันหน้าตาดีอะครับรายการนี้คน หน้าตาดีคนขี้เหร่ดูได้หมดเลยครับ ไหนวะเฮ้ย ตัวของหลงทาง ครับจะเป็นพีระมิดครับจะผมไปนะครับ พีระมิดนะครับขอเอา part หน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะครับ เริ่มคืนแล้ว เห็นถ้าคืนนี้ก็เดี๋ยวจะปิด1 part นะครับ1 part แล้วก็เดี๋ยวถ้า ดวงดีเจอเหล็กอีกเดี๋ยวผมจะทำ ฟางอยู่แถวนี้เลยขี้เกียจไปนู้นละ นะครับ ในที่ผมก็ลืมเอาหินอีกแล้วครับ แหม เดี๋ยวขอ อะไรนะ ถ้า ตอนนี้ได้ยินเสียงอีกแล้ว ไม่ครบอีกโอเคไม่เป็นไรเยอะอยู่ ยังไงใกล้นี้ละ แต่ก็ ใช้ skeleton creeper มาอยู่นี้โอ้โหกูตายเลยเนี่ย ตกอีก ครับเดี๋ยว นอน บันทึกแล้ว ครับขอจบ part 2กันแค่นี้ครับขอบคุณครับที่รับชมตั้งนานนะครับและฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
ドキドキで壊れそう1000% Love. Hey!